จุดสำคัญนะครับที่คุณจะต้องเช็คพื้นก่อนที่จะปูพื้น SPC นะครับต้องบอกว่าสมัยนี้ไม้ SPC เนี่ยมันเป็นวัสดุยอดนิยมนะเหมือนไปร้านคิดอะไรไม่ออกสั่งกะเพราหมูไข่ดาว คือ SPC สมัยนี้มันตอบโจทย์ทุกอย่างตอบโจทย์ดีมากๆสำหรับพื้นๆทั่วๆไปนะฮะในงบราคาประมาณตารางเมตรละ500ผมว่ามันไม่มีอะไรที่มันดีกว่านี้อีกแล้วอะคือต้องบอกณตอนนี้นะณตอนนี้นะคือ feeling ไม้คืออันนี้พูดถึงถ้าคุณอยากได้ feeling ไม้นะคือไม่มีอะไรที่เหมาะสมกันอีกแล้วทนน้ำกันปลวกทนความชื้นต่อง่ายรื้อง่ายเบาขนย้ายโอ้ทุกอย่างมันดีไปหมด แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าพื้นที่ก่อนที่เราจะเตรียมตัวปูไอ้ SPC เนี่ยมันดียังไง ผมเคยมีประสบการณ์คือเรื่องระดับเลยครับคือต้องบอกว่า ไอ้พื้น SPC มันดีทุกอย่างนะแต่เขี้ยวล็อกหรือลิ้นของมันเนี่ยมันบางมากถ้าเกิดว่าคุณทำพื้นไม่ได้ระดับไม่ได้ระดับคือไม่เรียบมากพออ่ะ พื้นของคุณจะพังไปไวมากเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องเช็คก็คือระดับก่อนระดับมันได้ไหม พื้นผิวเนี่ยมันเป็น texture มันเป็นคลื่นมันเป็นอะไรไหมเพราะบางทีคุณขัดมันอ่ะเพราะมันต้องปูเป็นขัดมันใช่ไหมพอขัดมันไปแล้วเนี่ยบางทีการปาดเกียงหรือว่าแอ่งหรือว่าคุณจับปุ่มมันไม่ดีเนี่ยมันเป็นแอ่งเป็นหลุมเนี่ยมันก็เกิดอาการขัดขืนกันมันก็ทำให้ลิ้นไอตัว SPC เนี่ยมันเปราะมันพัง เพราะฉะนั้นพอคุณตรวจสอบเรียบร้อยคุณเช็คถ้าเกิดมันดีนะ คุณก็ปูได้เลยแต่ถ้ามันไม่ผ่านอ่ะมันไม่ดีอ่ะทางแก้ก็ต้องทำพื้น self leveling ก็คือเขาจะมีปูนชนิดแบบผสมหัวเชื้อแล้วก็เอาปูนฉาบผสมหัวเชื้อนะมันจะแบบ หนาอยู่ประมาณสัก 2-3 มิลน่ะลาดไปแล้วก็ค่อยๆกลิ้งค่อยๆทาไป ด้วยความเหลวของตัวปูนเนี่ยมันจะค่อยๆเหมือนเทน้ำอะฮะพอเทน้ำไปปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้าหา ที่ต่ำนะแล้วมันก็ไปขังตัวใช่ไหมเหมือนกันเลยหลักการเดียวกันเพราะฉะนั้นวิธีนี้มันจะช่วยทำให้คุณมั่นใจว่าพื้น SPC คุณก็ได้ระดับและอยู่ได้นานๆเลยครับ